สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สู่คู่สู่คนเด้อ มื้อนี้ออกมานาห้วยเนาะพี่น้อง มาจอบเบิ่งงัว ปล่อยไว้เลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าข่อยเฮ็ดฮั้วอ้อมนาเบิดแล้วเนาะพี่น้อง ใช้เวลาเฮ็ดพอดี 2 มื้อพี่น้องเอ้ย มันกินสบายแล้วบัดนี้ ก็คือมื้อหนึ่งออกมาจอบเทื่อหนึ่งเนาะ มาจอบแต่ยามแลงพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหั้นแหละว่าเพิ่นลักหนีออกบ่ มีบ่อนออกบ่เนาะ ก็ต้องตรวจเบิ่งฮั้วเบิ่งฮาว แล้วก็เบิ่งว่าเพิ่นเจ็บเป็นๆบ่ หรือว่ามีบาดมีแผลเนาะ เลี้ยงงัวก็แนวนี้แหละพี่น้อง มาจอบเบิ่งเนาะ ถ้ามาตัวใดผิดปกติก็แม่นสิได้จับมาเลี้ยงหั้นนะ เฮ็ดฮั้วแล้ว มีแฮงบาดนี้ ส่ำมันสิกิน คือกินตามสบายเนาะพี่น้อง คือตอนบ่ทันได้เฮ็ดฮั้วฮะ ผูกสามแม่พี่น้องเอ้ย ก็ต้องออกตอนเช้าเนาะ ตอนเพลแล้วก็ตอนแลงพี่น้อง โอ้ บาดนี้สบายแล้วบาดนี้ มีแต่ระวังแต่น้ำท่วมอย่างเดียวเนาะพี่น้อง ยามนี้ คือเห็นนั่นแหละแต่ละปีเนาะ ฝนตกมาแฮงๆก็แม่นท่วมโลดนาข่อยเนาะ ช่วงนี้ก็โอ้ หญ้าบ่อึดพี่น้องเอ้ย ส่ำสิกินเนาะงัว มันสิกินติ แต่มันน้อยโพดหั้นแหละงัว แปดโตเนาะพี่น้อง มาปล่อยอยู่นา อยู่เฮือนสองโตเนาะ เพราะว่าโตงัวน้อยยังบ่ทันเซาเจ็บขาอยู่เนาะ ยังปัวอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนื้อที่ประมาณ 2 เฮกตาร์ 2 เฮกตาร์ปลายพุ้นแหละ เทิงป่าเนาะ เกือบ 3 เฮกตาร์พู้นจัก ส่ำมันสิกินบาดนี้ เนื้อที่กว้างเป็นกว้าง กินสบายใจ มันอยากฝนตกมันอยากเข้าฮ่มมันก็เข้าเนาะ บ่อยากเข้าแล้วก็อย่ามัน <laughs> เพราะว่าสบายหั้นนะ สบาย มันสบายเลยแหละ มันแบบบ่ได้ผูกบ่ได้อิหยังมัน ส่วนหลายจะมานอนป่าเนาะพี่น้อง งัวตัวนี้บ่ได้นอนได้แบบกองเถียง แต่ก็บ่อนโฮงฮำบ่ได้นอน มันจะไปนอนป่า บ่ฮู้ว่ามันเป็นจั่งใด หรือว่านอนป่ามันแบบว่ามันได้สีบ่ เวลายุงกินยุงหยังมันก็สิสีต้นไม้นะ ทีมสู้โตเนาะ <laughs> ยามนี้หญ้าหลาย ส่ำสิกิน หมอนี่ก็มานเนาะพี่น้อง หมอแม่ใหญ่ตัวนี้ อีกบ่ถึงเดือน 2 เดือนคือสิคลอดแล้วล่ะ คือสิออกนะ ปีลูก ปีลูกเนาะพี่น้อง งัว แต่ว่าข่อยมีแต่สี่แม่เท่านั้นเนาะ ແມ່ໜຶ່ງ ແມ່ໃຫຍ່ເດີ ຫັ້ນແມ່ໜຶ່ງທີ່ມັນອອກລູກຫັ້ນນະ ຫັ້ນກໍແມ່ໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຢູ່ບ້ານແມ່ໜຶ່ງເນາະ. ທີ່ເຫຼືອກໍເປັນງົວເຖິກສາມໂຕ ຫັ້ນກໍແມ່ຄືກັນ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ທັນເຊິງເນາະ ຍັງນ້ອຍຢູ່. ຊຸມສອງໂຕຫັ້ນກໍອອກມາຍາມແລ້ງນີ້ເດ້ ກໍແມ່ເບິດສອງເນາະ. ລ້ຽງງົວນີ້ສຳບາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຄັນເຮົາມີພື້ນທີ່ຄືຈັ່ງຊີ້ ມີພື້ນທີ່ບໍ່ໄດ້ເຮັດນາກະລ້ຽງງົວເອົາເນາະ ຄືເຮົາອ້ອມຮົ້ວໄວ້ ມັນກະຈະບໍ່ເມື່ອຍເຮົາ. ຖ້າເຮົາມີພື້ນທີ່ນີ້ຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ລ້ຽງແບບຢືນຄອກ ແລ້ວກໍໄປຕັດຫຍ້າໃຫ້ມັນຫັ້ນກະໄດ້ຄືກັນ ແຕ່ວ່າມັນກະຊິເມື່ອຍແດ່ເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາແບບຫຍ້າທຳມະຊາດ ເຮົາປ່ອຍໄປແລ້ວເນາະ ສຳບາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ກີ້ມີສອງສາມໂຕ ທຳແຫຼະ ທີ່ທຳອິດຫັ້ນໂຕໜຶ່ງນະ ອີ່ແມ່ລາວເອົາໃຫ້ເນາະ ງົວແມ່ມານໂຕນັ້ນນະ. ແລ້ວກະພໍດີມັນອອກມາກະເປັນລູກໂຕແມ່ໂຕນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ໄດ້ລູກລະ ແລ້ວກະມັນກໍອອກອີກໂຕບັກເຖິກດຳໂຕນັ້ນ ບັກເຖິກດຳໂຕມັນຕາຍນະພີ່ນ້ອງ. ໂຕນີ້ກໍນ້ອງບັກເຖິກດຳເນາະ ນີ້ ເກີດປີກາຍເນາະ ໝໍນັ້ນກໍທ້ອງອີກລະ. ລ້ຽງມານີ້ປະມານ 3-4 ປີແລ້ວພີ່ນ້ອງ 3 ປີປາຍ 4 ປີແລ້ວ ງົວອີ່ແມ່ໃຫ້. ແຕ່ກີ້ມີສອງສາມໂຕກໍວ່າຫຼາຍແລ້ວ ບໍ່ພໍມີສີ່ຫ້າໂຕຂຶ້ນໄປກໍຢາກ ແຮງຢາກມີຫຼາຍຂຶ້ນອີກກວ່າເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄືຈັ່ງວ່າມັນເມືອງພໍມັນບໍ່ມີອີ່ຫຼີຄົນເຮົາ ສຳພໍແລ້ວຄົນລວຍໆ ເຂົາຈັ່ງແບບມີເງິນເທົ່າລະຫຼາຍ ເຂົາກໍຍັງຢາກໄດ້ຫຼາຍອີກຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ມີ 100 ລ້ານ ເຂົາວ່າຢາກມີ 1000 ລ້ານ ເຂົາວ່າ. ນີ້ແຫຼະ ເບິ່ງງົວນີ້ ຄືຈັ່ງວ່າແອະແຍະໜ້ອຍດຽວນີ້ອອກມາ ແບບເຮົາເຫັນຫຍ້າ ອອນຊອນຫຍ້າຫັ້ນນະ ກໍຢາກໄດ້ງົວເຂົ້າມາເພີ່ມອີກ ເຂົ້າມາເພີ່ມອີກຈັກສອງສາມແມ່ຄືຊິດີເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາມີພື້ນທີ່ລ້ຽງແນວນີ້ ຢາກໄດ້ກໍຢາກໄດ້ງົວງາມໆແດ່ແຫຼະ ໂຕມັນລ້ຽງຊິໃຫຍ່ແດ່ ເປັນລາດລູກປະສົມຫຍັງຄືຊິຄັກ. ແຕ່ວ່າຄັນລ້ຽງແບບເລືອດສູງຫຼາຍມັນກໍລ້ຽງຍາກເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄືເຮົາລ້ຽງງົວລາດນີ້ມັນສະບາຍ ຄືທົນແດດທົນຝົນເນາະ ກິນບໍ່ເລືອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກະມັນລ້ຽງງ່າຍຫັ້ນແຫຼະ ອອກກັບປີລູກປີລູກ. ແຕ່ວ່າງົວແບບລູກສອດແບບເລືອດສູງຫັ້ນ ຢາກແຫະ ຢາກແຫະແລ້ວໂຕນະ ແບບເຂົາຕັດຫຍ້າໃຫ້ກິນຢ່າງດຽວນະງົວນະ ຄືແບບຢູ່ໄທຫັ້ນເນາະ ກາງມຸ້ງກາງຫຍັງໃຫ້ກິນອີກ ກາງມຸ້ງກາງຫຍັງໃຫ້ພ້ອມເນາະ ຢ້ານຍຸງກິນຫຍັງອີກ.
อันนี้ก็มีแต่เบิ่งมันว่ามันไข้หรือว่ามันเจ็บขาเนาะ เบิดเท่านั้นแหละ กับมันเป็นบาดเป็นแผล เฮาก็ปัวไปตามภูมิปัญญาชาวบ้านเฮานั่นเนาะ ออกมาเบิ่งงัว เห็นงัวอิ่ม งัวกินหญ้าก็มีความสุขนะพี่น้องเอ้ย <laughs> สำหรับคนเลี้ยงงัว พอได้เบิ่ง พอได้แยงเนาะ พอได้ลูบ พอได้บาย งัวนี่ปีปลาย ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้นี่พี่น้อง พาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์นะ มันเซิงเลยล่ะ ตัวนี้ จักมันสิติดจะบ่ติด มันเซิงตัวนี้เนาะ มันเซิงเอื้อยมันเองพี่น้อง เซิงบางอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละ บ่ว่าสิติดหรือบ่ติด เพราะว่าหมอก็ยังน้อยอยู่นะ บ่ทันถึง 2 ปีซ้ำเนาะ ปกติ 2 ปีพุ้นแหละงัวมันเซิง อันนี้หมอหากะปีปลาย ปี 2-3 เดือน หมอก็เซิงแล้ว คุ้นพี่น้อง คันงัวบ่ได้ซื้อมา งัวแบบเฮาเลี้ยงเองฮะ จับได้บายได้ แค่แน่ปีนี้ได้เก็บเฟืองไว้หลายเติบเนาะพี่น้อง ไว้กินยามฝน ยามฝนรินหั่นแหละ ยามน้ำท่วมเนาะ เดี๋ยวก็เดือน 9 เดือน 10 ก็น้ำท่วมแล้วนี่ ท่วมก็บ่มีบ่อนกินเนาะ ก็ต้องเอาเมือบ้าน ไปกินเฟืองอยู่บ้านพุ้นแหละ แต่แค่แน่แต่ว่าปลูกหญ้าไว้หั่นแหละพี่น้องเนาะ 2 ไฮ่ 3 ไฮ่ 4 ไฮ่เนาะ พอได้ให้ตัดให้มันกินยามฝนริน กับเฟืองนำบาดนี้ บิดน้ำท่วมไปแล้วก็แล้วเนาะ เอาออกมาอีกพี่น้อง จั่งว่าสิขยายหญ้าออกไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ว่าสิเอาหญ้าแพงโกลาหั่นแหละมาปลูกนำ เอามันหลายสายพันธุ์แหน่ คันมันกินหญ้าแบบเดียวหลายมันก็สิเบื่อเนาะ งัวก็เบื่อเป็นคือกันได้ กินแบบสบายใจเนาะ แบบบ่เครียดพี่น้อง อันงัวเครียดมันก็สิบ่อันนี้ได้พี่น้อง บ่ตุ้ยบ่พีคือกันได้เนาะ แบบผูกมันหลาย นี่สบาย มันอยากนอนมันก็นอน มันอยากกินมันก็กิน ฮั้วอ้อมแล้ว สบายบาดนี้ ตีแต่มันน้อยโพดนี่งัวนี่ ຢູ່ດີມີແຮງ ຊິຊື້ມາອີກຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢູ່ດີມີແຮງ ມີເງິນມີຄຳ ຊື້ມາອີກຈັກສອງສາມແມ່. ຢາກໄດ້ແມ່ແບບ ແມ່ສ່ຳແບບຂອງຂ້ອຍນີ້ນະ ແບບແມ່ກົກແມ່ເຄົ້າມັນຕົວນີ້ ເພາະມັນອອກລູກນີ້ ໃຫ້ລູກງາມເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍໄດ້ລູກຄູ່ປີ ແລ້ວກໍກິນເກັ່ງອີກ ພີເລີຍເນາະ. ຍາມແລ້ງກໍພີເລີຍ ກິນເກັ່ງ ກິນເຟືອງກໍເກັ່ງ ກິນບໍ່ເລືອກຫຍ້າ. ຕີລູກມັນນີ້ ມັນຈະໂຕງາມນີ້ລູກ ໂຕນີ້ນະນີ້ ຫາກັບປີປາຍມັນກໍຍັງໃຫຍ່ເຕີບ ສ່ຳກັນກັບເອື້ອຍມັນນະ ເອື້ອຍມັນຫັ້ນ 2 ປີ 3 ປີລະ ກໍສ່ຳໄດ້ລູກໜຶ່ງຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່? <laughs> ໄປພີ່ນ້ອງ ເມືອບັດນີ້ ຮັງນົກ ຮັງນົກອັນນີ້ຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ບໍ່ຮູ້ນົກຫຍັງເຮັດຮັງຄັກໆເດ້. ເອົາເມືອໃຫ້ລູກ ເອົາເມືອໃຫ້ລູກຫຼິ້ນ ນ້ອງຄິງເນາະ. ໂອ້ ສະບາຍໄປອີກຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລ້ຽງງົວແບບປ່ອຍເລີຍເນາະ. ເຮົາກໍຈະໄດ້ມີເວລາໄປເຮັດແນວອື່ນອີກຫຼາຍເຕີບເນາະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ໄດ້ເສຍເວລາມາລ້ຽງງົວຢ່າງດຽວນະ. ຄັນວ່າປ່ອຍບໍ່ໄດ້ນີ້ ກໍແມ່ນເສຍເວລາແບບໄປໃສມາໃສກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແບບເຮົາຫ່ວງຫັ້ນນະ ຄືວ່າໄປຫັ້ນມານີ້ ໄປນອນຄືນຢູ່ພຸ້ນຢູ່ພີ້ກໍຫ່ວງງົວນະ ແບບວ່າເຮົາຜູກໄວ້ຫັ້ນນະ ຫຼືວ່າໄປເບິດມື້ເຊົ້າຄ່ຳ ບໍ່ມີໃຜມາຂ້ຽນກໍຫ່ວງແລ້ວ ໄປໃສກໍບໍ່ມ່ວນ. ຄັນເຮົາໄດ້ປ່ອຍແນວນີ້ກໍແຄ່ແນ່ ບໍ່ໄດ້ມາເບິ່ງກໍຍັງວ່າ ມັນບໍ່ໄດ້ຜູກຢູ່ກັບທີ່ຫັ້ນນະ ໄດ້ກິນຕາມສະບາຍໄປ. ແຕ່ຮອດຍາມນ້ຳຖ້ວມ ຖ້ວມໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງແຖວນີ້ເນາະ. ນີ້ແຫຼະທາງງົວຂ້ອຍເມືອແຕ່ລະປີ ກໍແຕ່ຍາມນ້ຳຖ້ວມແນວດຽວ ເວລາຝົນຕົກເບິດຄືນ ຍາມຝົນນອນບໍ່ຄ່ອຍຢາກຫຼັບແລ້ວ ຫ່ວງງົວເດ້ <laughs> ຫ່ວງງົວ ຢ້ານວ່າມັນຕົກເບິດຄືນ ແລ້ວກໍນ້ຳມາໄວຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ງົວຖ້ວມງົວ ນ້ຳຖ້ວມງົວຕາຍເບິດດຽວ. ງົວໃຫຍ່ແລ້ວເວີຍ. ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່າວດອນຊິໄດ້ປິດຄລິບໄປພຽງສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ພໍ້ກັນ EP ໜ້າພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ຈະໄດ້ກໍຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ເດີ. ສະບາຍດີ.